สวัสดีค่ะ พบกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ อีสานโคราชหากินค่ะ พาพี่พาน้องมาชมผักสลัดเด้อจ้า อย่างงามเลยค่ะเพิ่น ได้รับน้ำหมอกเบิ่งสดชื่น ปลูกแบบธรรมชาติเด้อจ้าใส่ปุ๋ยขี้หมูจ้า พาพี่น้องย่างชมเบิ่งผักสวนครัวบ้านเฮาเด้อปลูกเองค่ะนี่ ก็ใหญ่พอได้เก็บกินและเด้อจ้านี่ กำลังอันนี้ งามจ้ะ เป็นผักสลัดเด้อจ้ะ ขึ้นย่างหนาเลยพี่น้องเลย นะ เขากำลังสิใหญ่พอได้เก็บกินเนาะค่ะ บ่ได้แต้มเด้อค่ะหว่านเป็นเบี้ยเลยค่ะมื้อนี้มันก็ขึ้นหนา แต่ว่า เก็บออกกินทีละน้อยเด้อค่ะนี่ ยังงามเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะนี่ผัก ปลูกแบบธรรมชาติปุ๋ยขี้งัวเด้อค่ะนี่ค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังค่ะ มันรดน้ำ สลัด นี่ กำลังสิเริ่มใหญ่ ห้อยดกไปกินหนึ่งมันหนาผดค่ะนี่เป็นปุ่มๆเลยค่ะนี่ เบิ่งสวนผักสลัด <laughs> งามอีหลีค่ะนี่เบิ่งแบบโอ้โห บ่ได้ใส่ยาหยังเลยค่ะแบบเอาปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็รดน้ำนะคะนี่ก็ ขึ้นอย่างหนาเลย บ่หนาก็หนาเบิ่งเอ้ย บ่ได้ปลูกขายเด้อค่ะปลูกไว้กินค่ะ มัน มีบ่หลายเนาะค่ะเอาไว้กินไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย แป้งเดียวเด้อจ้ะนี่ ขึ้นอย่างทีเลย กำลังพอจิ้มเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะอีสานโคราชหากินสาวอยู่กับบ่าวกบเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ